นั่นอ้ายเพิ่นบอกงวดที่แล้วเห็นสามสามสอง
คือเจ็ดสามหรือเจ็ดหนึ่ง
บอกเจ็ดสามหรือเจ็ดหนึ่งบอกครับ
แต่แต่ว่าเจ็ดนี่เด่น
ครับ
เห็นเป็นร่างนี้ตัดตัดเจ็ดของเขาแต่ว่ามันมันจะบ่ออก
โอ้แนมไกลๆจังสิบ่ครับเห็นเลยแม่นบ่
อืม
อยู่ข้างบนบ่ครับ
ใช่ไหม
โอ้อ้ายอ้ายเพิ่นเห็นผู้เห็นผู้เห็นสามสามสองงวดที่ผ่านมาค่ะแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเพิ่นก็บ่บอกไผ
เห็นไหมครับ เนี่ยครับเพราะว่าเจ็ดสามเลย
อ๋ออยู่ตรงนี้แม่นบ่
เนี่ยเหรอ
ค่ะท่านผู้ชม
คือสามคือหนึ่ง
โอ้เนี่ย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่ง
ตัวตัวหลังก็เป็นสามคือหนึ่ง
นะคะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ครับ
สามเนาะ
เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ เห็นเจ็ดสามบ่สรุป
อ๋อ
ครับ
นี่เป็นเจ้าของ ผู้พื้นที่เพิ่นนะครับ
ของหน้า
นี่มาแต่
เจ้าของหน้า
เจ้าของที่เพิ่นนี่ล่ะ
เฮ้ยผมเนี่ย
เอา
นี่มึงนะ
นี่นะ นี่เริ่มนี่ไหม
อ๋อเด็กเก็ตคักๆนะ
เออเจ็ดน่ะเห็น ว่าต้องแปลเป็นอื่นเลยแต่ว่าตัวสุดท้ายคือ
ครับ
สามหรือหนึ่งอย่างสี่นะ
มันเห็นนั่น
ลองเบิ่งสักหน่อยกัน
เป็นห้ากับสี่นี่ล่ะ
หรอ
ผมก็เห็นสี่กับหา
เออ นี่มันขาวเห็นบน
เนี่ย เรียกว่าเห็นมันคือหมู
ขาวนี่
ครับ
อันนี้ก็คือกันตัวนี้ก็สี่
เอาซองพี่น้องซอง
ไอ้
โค้งสุดท้าย
ไอ้ที่เป็นตัวเล็กต้น
ครับครับซอยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ผู้ ผู้มีดวงเพิ่นเห็นอยู่นี่เพิ่นก็เห็นตัวอื่นสิเพิ่นก็ถือเด้
เอาเอาผู้มีดวงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีดวงก็ให้ซองเบิ่งนำกัน
เห็นตัวเดียวของเขา แต่ละคนบ่
แม่น
คือกันเด้
สายตาคือกันเนาะครับเจ้าเดียวตะบุญเนี่ยตะวัสนาครับ
โอ้โหคือกันที่ว่า
ปัญหาบ่ซื้อถือดีตัวนี้
ว้าย
คันเฮาบ่ซื้อนี่เลขเขาดีดีบ่
โอ้ยเขาดีนี่
บัดถ้าเฮาซื้อผัดบ่ถึงสิบ่
อันบ่ซื้อแต่มันบ่ ให้ เอฟ ซี ได้ถูกกันได้ซาได้ลือฮอดที่แหน่ จังใดก็ได้
ให้มันดังทั่วประเทศไทยแล้วนะครับเนาะ
เออให้มันดังทั่วประเทศอีกว่าน่าจะอีกจัก ปี ต่อไปนี้ก็น่ะ
ที่บ้านซาหาบ้านลือแค่คือแต่ก่อนได้ออกได้ออกฮอด
สาธุ อืม โอ้ย
ช่องเจ็ดช่องสามบ่พ่อ
ตอนนั้นมันยูทูบบ่หลายซื้อหกหนึ่งนั่นก็สั่นที่โอ้ย
ครับ
ค่ะ
คนว่าแล้ว
คุณขอดมเป็นคนขอกับนาง พระนางมุยาลินระ นีเทวีต้องอ่านที่โตเด้อครับเด้อซื้อเพิ่น
คืออะไรคืออะไร คืออะไร
ซื้อเพิ่นกะม่วนม่วน คนก็สวยสวย
ค่ะท่านผู้ชมคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องแอปเจ๊ตังคนผู้ไทย
ยังไงก็มาสวยใช่นะ
Channel นะคะ
ใช่กับไฟ
พี่น้องคะสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่
ไฟ ไฟ
จอมปลวกพญานาคพระนางมุยาริน
นี่วะครับเดี๋ยวจะผมมาให้เด้อ
ระนีเทวีนะคะเนาะ
อยู่ในกระเป๋าผมเดี๋ยวผมตั้งกล่องครับเจ้า
อันนั้น
ค่ะพี่น้องตอนนี้อยู่กับคุณพ่ออุดมนะคะท่านผู้ชม
ผมสอนมันงามไหม แล้วมันงามเด้
ดีใจเด้อวันนี้พ่อมา
แต่ว่า พ่อ
ขอสูกให้
กันบอกกันอันนี้ยะลังเสียแบบอยากสากนิดหน่อยแม่ว่าพ่อเสียดายว่าพ่อ คือบ่ให้มันถือจังจังแหน่อยู่
พ่อ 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 ถ้าเขาขอถากจังหน่อยแล้วก็รูปได้อยู่บ่คืออันอยู่
บ่จะไปเฮ็ดของเพิ่นเด้
บ่บ่ต้องถาม
เป็นบ่ถาก
เอาเอาไล่เลย
โอ้
เบิ่งไล่กันเลย
ค่ะ อีหยังอันน่ะลูก
มันยังนะครับ
โอ้บัก
มาเกียบสุก
โอ้
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมคะแอดขอ
เดี๋ยวค่ะ
ข้าวอยู่บ่ครับเนี่ย
อนุญาต ถ่าย
อะไรจ้ะ
ข้าวอยู่บ่ข้าวออกอยู่บ่
อันก็จะไปรับเด็ก
เอ่อ
อ๋อเดี๋ยวผมจะ
จ้ะไปรับ
ด้านนี้
ขยับไป
เด็กอันห้าโมงจ้ะสวัสดีค่ะ
นะคะเนาะ สวัสดีค่ะโอ้ขออนุญาตเจ้าค่ะเด้อ
จ้าตามสบายจ้า
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ
จะไปรับเด็กอยู่โรงเรียนจ้ะ ได้เสียทาง ที่นะ ถูกที่มาจ้างคนตัวหัน
โอ้ยจุดได้สามสองเนาะสองสามสองก็บ่ได้เอาสองตัว
บ่ บ่เห็นบ่สองสามสองนั่นน่ะปวดป้อนกับสี่สองเนาะ
ได้เบิ่งอยู่บ่ หมดก้อนกับสี่สอง
อัน ท่านเอ๋
มาเสียดายแท้
ผู้เห็นนั่นเอ๋บ่ปากมันมาเห็นสามสามสองมันมาเรียก
เออ
สาม
ออกบอกมาบอก
อ๋อ
เห็นสามสามสองอยู่ใส
อยู่นี่แหละ
โอ้จะเป็น
คนเรามันเรียกออกไปบอกเฮา
เออ
คนคือบ่ปากแท้
โอ้ยกระจะว่าคนนะ กระจะว่าเฮาว่าเฮาสิออกเลยเด้อคนนะ
เออ
โอ้หมายความว่าเพิ่นสิบ่ซื้อ
จ้า
เออ
ถ้าหนาคันบ่ซื้อก็บอกหน่อยเด้อค่ะ
จ้าเพราะนั้นเพราะนั้นเราสู้เมียฟังก่อนนั้น
โอ
ก่อ้นเที่ยง
ค่ะ
ก่อนเที่ยงน่ะบ่ทันได้เว้าแต่พอเรียกออกให้เว้าสู่เฮาฟัง
โอ้ยเสียดายเนาะค่ะเนาะ
เขาได้ว่ากับบ่ปากเนาะ
โอ้ยถ้าแม่นได้โชคห้าหนาบอกหน่อยเด้อค่ะเพื่อ
เออประมาณ
จ้า
เอฟ ซี ถาม
เออนั่น การตกตา ที่ถูกเป็นวันที่สิบหก กันยา ไอ้ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว เลขท้ายสองตัว วันที่สิบหก ขอให้ เห็นชัดเห็นแจ้ง ตาที่ เห็นเห็น เห็นชัดเห็นแจ้ง ออกตัวใดใดชัด
เพิ่นก็งามงามเนาะพ่อเนาะ
เออแต่ว่ามันเรียนลูกเป็นไง
ป๊าดอันชื่อชื่อว่าจังใดก็อันเจ้าเพิ่นผู้เพิ่นเห็นอันสามสามสองนั่นอันผู้ชายอันไหม
ก็เฮ็ดกันนี่ แม่นเพิ่นนี่ล่ะ
แฟนเพิ่นน่ะนะที่อันผู้นี้บอก
นี่
ที่ผู้มาเกี่ยวหญ้านี่ไหม
อัน แม่นอันนักผม
โอ้นักคมที่เห็นนำกันประจำนั่น
เป็น เป็นหน้าไอ้แคบนั่นล่ะ
จ้ะ โอ้เป็นหน้าน้องแพทนะคะท่านผู้ชม
นี่เนี่ย เป็นงาน
นี่ไอ้คมบ่นี่
แม่นผมนี่ก็เป็นอันเว้นเป
เป็นเป็นร้านเจ้าบ่อนพ่อ
เป็นอันญาติกันแต่ว่าก็เอิ้นเพิ่น
ค่ะ
หน้านะ
เป็นจักเป็น
เออ
น้องเนาะ
แต่เป็นน้อง
เป็นเลอะเอิ้นหน้าเนาะค่ะเนาะ
มันเกิดแต่ว่าจักเพิ่นก็เป็นอันพี่พุ่นล่ะแต่ว่าก็เพิ่นเป็นผู้น้องก็เลยเอิ้นหน้าอยู่
เป็นญาติ ค่ะ
ตามธรรมดาก็เอิ้นลุงไปจังซี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ พวกเขาเจ้าเอาน้ำเขียวมาบ่ายเพิ่นอยู่ตัวนี้ เนี่ยห้ามาห้าหนาเขาต้องเอาน้ำเขียวมาตัวนี้เพิ่นมักสีเขียวไหม
เออ เออ มันมีกินบ่อนเบิดดอก
โอ้
<laughs>
เอามีโชคจังสื่อมาให้เพิ่น
มีโชคจังซื้อ ถวายมัน
พี่น้องคันพี่น้องอันโชคดีมีโชคลาภกะ ร่วมถวายน้ำ เขียวก็ได้นะพ่อเนาะ
อันนี้เขาเสียบได้เป็น ก็คือ
เสียบ ใช่หมอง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 ที่จะโซ่นะ
เขามีหมากใหม่เนาะ เอามาสโมเลยแล้วมาเสีย
ที่จะอ๋ออันแค่แค่นี้ได้ก็พอ แค่แค่นี้ก็ได้ยกยับเข้ามาใกล้ๆถูกแม่นที่เอาขยายกล่องเอา
เห็นมันบ่
เอายับเข้ามาใกล้ๆอันนี้เออ นั่นแหละเออนั่นได้อยู่ ค่ะ
เนาะ
ได้อยู่ค่ะเข้าไปจังๆให้ลง โอเค ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็คือ
เขา
ที่ขอเอ่อ
เออคืองวด
ขอสามตัวนะครับเนาะ
คืองวด
สามโต
คืองวดสองงวดแล้วมาเนาะ
ครับ
สองงวดติด
แต่ว่างวดนี้เอาสามตัวตรงๆโลด
สำหรับ ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็รอติดตามเบิ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่ เฮาสินี่เฮาซองเดี๋ยวซองอันนี้ซะก่อน ซองจอมปลวกรอเนาะพี่น้องเนาะ
ก็มางาม
เห็นแล้วบ่เดี๋ยวนี้เลข
ตอนเลี้ยงมัน
เจ๊กลางคือเห็นทางเทิงเนาะบาน คือเห็นสามแปดพ่อนี่เฮาจะไหน
จำพอพ่อเห็นสามเจ็ดงวดเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้ มันมาพ่อก็มาเบิ่งอยู่เด้หรือมื้อเลขออกก็เห็นสามเจ็ดคือเก่าอีแต่มันออกตัวเก่า
ครับ
บ่
อืม
ที่แท้มันเป็นตัว้เก่ามันมัน
โอ บ่พอ
ครับ
มันเป็นออกตัวเก่า มันบ่แม่นตัวนี้ ตัวเห็นมันบ่ออกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นตัวเก่าคือเก่าแหม
ค่ะ
เห็นสามเจ็ดคือเก่า มันก็เป็นแปดสามคือเก่า
เอาพี่น้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
บ่แน่นะแปดสามก็ได้
ครับ
มันสิเป็นสามแปดไปที่กลับมาเป็นสามแปดอีก
<laughs>
โอ้ย
คนแน่นอนนะครับเนาะ
เออ
ให้เบิ่งตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
กันบ่ออกสามเที่ยแล้วบ่แล้วเด้แปดสามสามแปด แต่ละปี
เพิ่นเคยเพิ่นเคยแบบนั้นแม่นบ่ครับเพิ่นเคยเดินแบบนั้น
อืม ไม่เป็นกันเด้แปดสามสามแปด
ครับ
ที่ต่างเห็นอยู่หมองนี้นะ
ถ้ามันออกมานี่แปดเออสามแปดด้วยดอก มันออกอยู่ก็ได้
เอาพี่น้องคะให้ซ่องหมองนี่ล่ะให้ซ่องเบิ่งน้ำกันนะคะเด้อแอดตั้งกล้องไว้ให้นิ่งๆนะคะโอ้ยทีแน่ๆเลขสองคือมาชัดแท้
เอ้ยเพิ่น เออ
สองหยังสอง
โอ้เบิ่งในกล่องนี่ไหม
แล้วถ้าลูกคนก็เบิ่ง
ศูนย์
สองสามไหม
ในกล้อง เนาะ
นึกว่าสองศูนย์
เบิ่งในกล้องมันก็เห็นเขาเห็น
ครับ
ผู้โดนเขามีเขาเห็น
แม่นบ่น้อบาทเนี่ย
เด้
ซอยกันเบิงเด้อครับเด้อ
ปาด
สาธุ
สองสามศูนย์บ่น้อพี่น้อง
พระนางมุยาลิน พระนีเทวี
เดี๋ยวเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวคืออัน สองสองไหม พี่น้อง เลขต่ำหรือเลขสูงวันนี้พอ
ถ้าเลขเบิ้ลนั่นพ่อ พ่อว่า
เนี่ยไม่ให้เลขถูก มันเป็นตัวอย่างนะครับนะ ศูนย์บ่ครับนะ
มันจะเป็นศูนย์แล้ว
แม่นบ่ศูนย์บ่
ศูนย์คือหัวเนี่ยมันเป็น คือเก่าคือศูนย์นี่แหละ
เลขของน้องคือบ่เห็นสัตว์เนาะบ้าน นี่คือไอ้เพ่นจุดไว้
คือเพิ่นสิให้สองตัวบ่ฮะ เพิ่นอาจจะให้สองตัวล่างนะ
ที่มันเก่าอยู่
ฮะ
เพราะยันมันเก่าอยู่ว่า เออ เออมันเก่าเพราะมันกอดหัว
ค่ะ
จุดสองเทีย ได้มันก็ถือตัวตั้งสองเลย
เนาะเขาสองเทือห้าแรกสี่สอง
ตอน ตอนแรกว่าจุดมันสาม
ที่แม่ไหนมาบ่ครับ
สี่สองแล้วก็สามสอง
สี่สอง วันนี้
แม่ไหนมาน่ะ
แม่น
ไม่ไหนไม่
ว้าครับ
ไม่ไหนจุด
ไหนเราได้สองสามสอง
ครับแม่ไหนเพิ่นมีเส้นอยู่เด้อเพิ่นว่ามีคล้ายๆคนยางมาก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนึกว่าไทหมู่บ้านมันยางมาแต่ว่า
นี่ นี่เป็นเหมือนจุดเนาะมันบ่อน
เพ่งจุดบสัต
บ่เข้า มันมันบ่ถึงบ่ชัด
สงสัยอาจจะเป็น
บ่เห็นตัวเลข
อันนี้เก้า
จิตบ่นิ่งแล้วที่แรกเล่ากันว่าหนูว่าจุดเดี๋ยวบ่แม่เพิ่นให้แล้วสองตัวนะบ่บ่เขาที่จุดแล้วว่า
เป็นเก้าอยู่ เออแล้วจุดไปได้อีหลีว่ะ
เราอยากจุดไหมค่ะ เพิ่นอยากจุดไหมค่ะ พี่น้องพี่น้องซ่องเอาอยู่จอมปลวกเลยค่ะเดี๋ยวให้พี่น้องซ่องสะก่อนเดี๋ยวแอดสิ ให้เบิ่งเลขถูกให้พี่น้องซ่องสะก่อน จะได้บ่ต้องขยับกล่องหลายเทื่อนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอากับพระยานาคพระนางมุยาริน
ช่วงนี้มันมันเลขมันดังมัน
ครับ
เลขดังหลายมันถือว่าท่านมาเลย
พระนีเทวี
อืม
เห็นบ่มันหนี
เพิ่นสิปัดนี้
เออเขาเขาล็อกได้เนาะ
ครับ
เขาล็อกได้เนาะเลขเนาะ
แม่นความพอ
มันมาออกล็อก
สัญจรแห่งล็อกบ่
โอ้ยเห็นล็อกครับเพราะว่าคันคันว่าเบิ้ลหน้าก็หาบคันว่าหาบก็เบิ้ลหลังเพราะว่าแม่นอีหลี
แม่นอีหลีเนาะ
แต่ว่าเก่งเอาอัน เบิ้ลหน้า <laughs> คืออีหลีเลย
ไปเบิ่นหนานะครับเนาะ
พ่อเห็นในจอมปลวกบ่
เห็นอยู่แต่ว่ามันหักบ่แม่นเลขกัน มันเป็นเลขตัวเดียวมันเดียวมันมีแต่เลขตัวเดียวไง
บ่ เลขที่เลขหยังพ่อ
มันเป็นเลขสี่เลข
บ่
ห้าไปจังซี่แหม
กะที่แรกหนูเห็นเลขที่แรกหนูเห็นสี่กับหาเด้
มีเลข มีเลข แม่นบ่
แต่ว่ามาหลังๆหนูเห็นเลขสอง เลขสองกับเลขสอง
แต่ว่า เบิ่งเบิ่งเลขเขาจะสิเป็นเลขกันเบิ่งอันนี้หลายเด้เบิ่งแต่ว่าเห็นแล้วแล้วเลย
ครับ อืมถ้าเห็นน่ะก็หยุดเลยแม่นบ่ครับ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้พวก
ที่แรกหนูเห็นสี่หาแรกๆ
คันตัวแท้นั่น ชัดโพดแล้วสี่นั่นพอเห็นนั่น
สี่หาที่แรกเห็นสี่
เป็นห้าเป็นห้าสี่ท่านตัวนี้แต่มันตัวเทิง
แต่ว่าข้างล่างยับลงมามันจะเป็นแบบนี้
ขอโทษด้วยครับ
เห็นไหม เห็นไหมคือนี่
ค่ะ
ลองมุมนี้ก่อนนะ
ยับลงมาหนูก็เห็นสองสามศูนย์ไหม
นี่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 คือที่มันจะแตก
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็น หาสี่โอ้เป็นเบิ่งเหมือนกัน แต่ว่าเบิ่งทั้งใจ เออใจมันบ่เป็นเป็นสามคือสามหนึ่งคือสามเจ็ดคือเก่านั่นน่ะ
เบิ่งเลขธูปพ่อตัวใดพ่อ
แล้วมันบ่หนีไปไสเลย อ๋อมันบ่แม่นเก้าสองตัวบ่
ของพี่น้องนะคะสำหรับจอมปลวกนะคะ
คันอ้าว
เห็นเป็นสี่ห้านะคะส่วนเอฟต่างเห็นอีกก็คือสอง สองสามเอ่อ อาบ่มั่นใจพี่น้องที่เห็นเป็นสองสองศูนย์เห็นเป็นสองสองศูนย์หรือว่าสอง
เก้าศูนย์ว่าหนึ่ง
เอ่อหรือว่าสองสามศูนย์นี่แหละค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือบ่ค่อยชัดเจนก็เลยเนาะแต่ที่แน่ๆสี่หาเห็นชัด
เก้าศูนย์นี่
เลขธูปบ่ครับเก้าศูนย์
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปนะคะท่านผู้ชม
แม่น
ผู้ใดที่เห็นตัวเลขในจอมปลวกพี่น้องก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
งวด งวดแรกมันจุดได้
ว่าใครเห็นเป็นตัวไหนบ้างนะคะ
ได้เก้าศูนย์สามสามศูนย์เก้าที่งวด
ใครอยากมีโชคลาภเด้อคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเห็นเป็นตัวใดนะคะ
ครับ
งวดนี้ก็จะบ่เก้าศูนย์สามอีกจ้ะ
พอเลขธูปเห็นไป
ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ
เห็นแล้วมันเป็นเก้าศูนย์เนี่ย
ตัวใด
มันเป็นเก้าศูนย์แต่มันเป็นสามมันสิคือกันกับงวดแรกเด้เดี๋ยวนี้
เอาบอก บอกใส่ไหม
นั่นน่ะ งวดก่อนไงจุดได้อัน เก้าศูนย์สามเก้าสามศูนย์เลย แล้วโอสามศูนย์เก้า งวดจุดแถวแรกๆเนี่ย
ค่ะ
อ๋อกัน ว่ามัน ศูนย์ถึงมานำที่หลีแต่ว่ามันเดือนสิบแต่แล้วเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชม
มันเดือนสิบที่มีโอกาสที่เกิดมันศูนย์มากกับถึงมาไต่มาถึงจริงๆนะ
มันเป็นเดือนสิบไทยเนาะครับเนาะ
เดือนสิบปานนั้นเฮามัน
เมื่อกี้เห็นเป็นเอ่อสองสามศูนย์เลยพ่อเห็นสองสามศูนย์อยู่จอม
ครับ
ว่า
ปลวกก็เห็นสี่ห้า เอ่อแต่ก็บ่แน่ใจเพราะว่าสองสามศูนย์เบิ่งอีกอย่างมันคือสองสองศูนย์นี่แหละ อันนี้อันนี้มันมีสองตัวหรือสามนี่ เก้าศูนย์เนี่ย
ตัวใจตัวใจมันสิมีบ่มันคือกัน
คือผู้เป็นตามี
ใกล้ๆสุดแล้ว
คือผู้เป็นตามีแต่เนาะ
มันสิได้เลขคักแท้
ค่ะ
งวดนี้ บ่เป็นก็มีเลยเนาะ
โอ้ตรงกับสูตรคำนวณพอแล้ว
ฮะ
สี่หาคักๆผมเห็นแล้วบัด
นี่ใช้จอมปลวกวะ
แม่นที่จอมปลวกอู้ตรงตาเพิ่นพอดีเลย
เอาข่อยก็เห็นอยู่ด้วย
ตาพญาพระพญานาค
แม่นเห็นอยู่สี่หาที่แรก
เอ้า มันเป็นเลขมีเลขบ่นี่ หนึ่งบ่
บ่มีบ่วะ เอาในเก้าศูนย์หรือหกศูนย์นี่แหละพี่น้องค่ะสำหรับเลขถูกนะคะแอดว่า คือพอว่าตัวใด
มันสิมีอยู่ตัวใจเลยมันมัน
แม่นบ่
มันเห็นเป็น
มินมินบ่
มันเห็นเป็นหางน่ะแม่
ค่ะ
สี่บ่ฮะ สี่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 
อย่าปิดอย่าบังเลยเด้อ
เอ้า
มาเด้อนะคะ
พญานางเอ้ย
สี่หนึ่ง
พระนาง
โอ้หนึ่ง
มุยาลิน ละนีเทวี
หนึ่งหนึ่งซะเนาะ หนึ่งจังไหนคือหางยาวแท้ แม่นบ่
ไว้หนึ่งอีนี้ตัวนั้น หนึ่งแล้วพ่อ
ว่าสิแม่ อืม
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้
เก้าศูนย์ครับนะ
ให้เบิ่งแนวทางนะคะ
เก้าศูนย์แล้วมันชัดเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมซองจอมปลวกนะคะ
เก้าศูนย์นะชัดแน่ๆ
ทุกเนี่ยมันมันเป็นล่างๆจริงๆเลย
คุณพ่อกับเอ่อ
ครับ
คุณพ่อพากันเบิ่งนะคะ ว่าเลขธูปเพิ่นเห็นเป็นตัวใดพี่น้องกะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
คันผู้ใดเห็นเป็นตัวใดกะคอมเมนต์มาแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ตัวใต้มันมัน มันบ่ชัดเด่นตัวใต้นะ
แล้วก็เลขอยู่จอมปลวกท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาแน่นะคะ
แต่ว่าคันมันเบิ่งล่างๆพ่อเห็นเป็นสี
แต่ที่แน่ๆเลขสี่เนี่ยโอ้ยชัดขนาดเลยพี่น้องนะคะ
ครับ
ตัวใต้
แอดมินเห็นเป็นเอ่อ
หางมันขึ้นไปหาเลขศูนย์เลย
สี่ห้านะคะที่จอม
อ๋อ
จอมมันขึ้นไปหา
ปลวก
ครับครับเป็นแบบนี้
เลขศูนย์เลย แม่นบ่
ครับ
ว่ามันสี่เด้เพราะว่า
สองสามศูนย์แล้วก็สอง
คันเจียวสามตัวน่ะ
สองศูนย์
ครับ
เลขธูปแอดเห็นเป็น
คือเพิ่นจะให้สองตัวว่าครับเก้าศูนย์นี่บ่
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้อง
แต่ว่าตัวชัดเขาก็เอาตัวชัดหมดแล้วละไว้
ครับเอาตัวชัดนะครับเนาะ
เออ
โชคโชควันหมานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สองตัว
สรุปพอเห็นตัวใดนี่
สองตัวแหละกันกันนั้นสามตัวก็คือ
สี่
ศูนย์เก้าสี่
ค่ะเอาบ่
มันมันเป็นล่างๆเลขสี่ได้น่ะ
ครับ
สี่
เป็นหางแหลมๆนี่นะครับ
มันเป็นหางแหลมขึ้นมาเป็นเลขสี่อยู่แต่ว่า
อ๋อ สรุปแล้วเป็นศูนย์เก้าสี่
มัน ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่อ๋อพอเห็นเป็นเก้าศูนย์สี่แอดเจกังเห็นเป็น
เก้า
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้อง
เก้าศูนย์สี่กับเก้าศูนย์หนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่กับเก้าศูนย์หนึ่ง
ที่เห็นอยู่บางแล้วสามสามสองอ่ะ <laughs>
อยู่ข้างทางนี่ครับรอต่าง
โอ้
อื
นี่แถวนี้ป่ะ
ทาง
ม
ค่ะ
หน้าต่าง
โอ้พี่น้องอันอ้ายเพิ่นเห็นงวดที่ผ่านมาสามตัวตรงว่าสั่นแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อจักเทื่อแม่นบ่ค่ะ โอ้พี่น้องค่ะ
ย่านเจ้าของซื้อก็เลยบอกบอกผู้ใดฟัง
โอ
แม่น้ เออบัดมันเป็นเงาแล้วมันมันเป็นเงาแล้ว
เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ซื้อนะพี่น้องแต่ก็บ่ได้เจอกันกับเพิ่นนะคะ อ้ายเพิ่นเบิ่งเพิ่นมาหน้าคู่มือ
เนาะในครูเขาก็ตัดเลยอะ
เอางวดนี้ผู้มาเบิ่งให้แน่เห็นตัวใด ให้ เอฟ ซี ซื้อก็ได้ดอกเจ้าบ่ซื้อค่ะ
กันเจียวสามตัวก็คือหนึ่งกับสี่
ครับ
ฮะ
กันเจียวสามตัวคือหนึ่งกับสี่
อ๋อหนึ่งกับสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สี่
พี่น้องอยู่บริเวณนี้ล่ะเพิ่นเห็นสามตัวเอาพี่น้อง
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สี่
เออ
เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
เป็นสองตัวก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แต่ของทีมันเห็นอยู่ตรงนี้สามตัวตรงๆ
มีเจ้าของที่มาเบิ่งให้แน่นะสามตัวอีกนะบ่ต้องซื้อดอกแก้ว
สามสามสอง
<laughs> พี่น้องคะ
เพิ่นมาอยู่ข้างประตูโอ้ไกล
อันคือมันจะได้บ่
บ่ต้องซื้อดอกให้เบิ่งให้ซื้อ
ๆนั่งพญาตัวนี้
ให้อดใจไว้ <laughs> นะคะพี่น้อง
ผมสิเอาตัวนั่นน่ะพ่อ ตัวผมเห็นน่ะสี่หาน่ะอยู่จอมปลวก ครับ
พอเห็นกันที่หาเห็นเดี๋ยวชัดอยู่ ที่หาหาที่หนึ่ง
เห็นคือกันนี่เนาะครับเนาะ
แม่น เจ้าพ่อว่าเนี่ย วันนี้นี่แหละเห็นทั้งเทิงอาจจะเป็นเลขบนมาสามตัวเนี่ย
ครับ <laughs>
เห็นเห็นจุดใต้มันจะเป็นมันจะเป็นหนึ่งแค่ล่างก่อน
ครับ
แบบแบบใกล้นะใกล้แค่ล่าง
แม่นบ่พ่อ
อันนี้เรื่องเทิงจะเป็นบนอยู่ แต่ว่าตัวที่สองที่สามนั้นมันอยากหายาก
สรุปตัวเลขเนี่ยพ่อสรุปพ่อเห็นเป็นตัวใดแน่
อันเลขทูปเลขทูปนั่น
เลข เลขดูเลขทูปค่ะ
เลขทูปมันเก้าศูนย์สี่
เก้า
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 ศูนย์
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 สี่
สี่
หนึ่ง กับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
กับเห็นชัดๆก็คือเก้าศูนย์นั่นแหละ
สองตัวชัดๆเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ
ตัวที่สามนั่นสี่กับหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ เก้าศูนย์สี่ป่ะพ่อ
มันไม่แต่อยากลืบบอกถ้าขนาดชัดๆนั่นอยากลืบเลย
ครับ
อืมค่ะ
บนมันถือ ออกตัวนี้ต้องบอกมันจังอยากลืบเลย
เอาเอามาเบิ่งแน่มาเบิ่งแน่
แต่มันได้มันจะเห็น
มาซองในทางพี่ ซองผู้เดียวก็ให้ให้เพิ่นได้อันนั่นเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นน่ะแม่เนาะ